สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เล่าหลังเกมนะฮะนัดสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อย ปิดฉากฤดูกาล 2022 ถึง 23 นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแน่นอนครับก็คงไปเน้นที่เซนต์แมรี่กันหน่อยนะครับต่อให้มันจะไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตารางคะแนนหรือโควต้าสิทธิ์อะไรต่างๆก็ตามแต่การยิงไปถึง รวมกันเท่าไหร่ 8 ประตูนะครับเซาแธมป์ตันเจอกับลิเวอร์พูลเสริมไป 4-4 เราได้เห็นอะไรกันบ้างนะฮะในเกมนี้นะครับก็เดี๋ยวไล่เรียงกันไปครับแต่ว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้กับช่องของผมนะครับ YakDD แล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks เป็นช่องทางสนับสนุนโดยตรงเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับผม ผมว่าเข้าจริงเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ผ่อนคลายมากๆนะครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะฮะ ผมมีโอกาสได้ไปที่ร้าน Hops and Hope นะครับคาร์บาร์ที่ลาดพร้าวซอย 4นะสถานที่ที่ผมเคยจัด Outstanding นั่นแหละนะฮะใครยังไม่ได้ดูมีบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการปาร์ตี้ปิดฤดูกาลครับแล้วก็แฟนลิเวอร์พูลมาเยอะมากโอ้โหหลั่งไหลกันมาแบบต่างคนต่างมาแล้วก็มีกลุ่มก้อนที่เขาจับจองที่นั่งกันอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ผมก็ไปในฐานะเหมือนเป็นแขกเซอร์ไพรส์ให้กับทางร้านเขาก็ขึ้นไปพูดคุยเล็กน้อยนะครับได้เห็นเลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรายังคุยกัน กับหลายๆคนที่เราได้เจอนะครับว่า นี่ขนาดในเกมที่ลิเวอร์พูลมันไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะ ไม่ได้ไปลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ลุ้นอันดับหรือโควต้าหรือต่างๆก็ ยังมีการสนับสนุน ยังมีการ support ที่ มันเหมือนทำด้วยจิตวิญญาณนะครับทำด้วย passion ที่เรา อยากจะมารวมตัวกันต่อให้มันจะไม่ได้ส่งผลอะไรก็ตามแต่ซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆทีม ก็เป็นแบบนั้นนะขอแค่ การมาอยู่ร่วมกันขอแค่การได้ส่งเสียงเชียร์ได้แบบ ทำอะไรในฐานะของการเป็นแฟนบอลนะครับ ประกาศตัวตน เชียร์ support สนับสนุน ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ มันดูสวยงามเสมอครับ พอรายชื่อออกมานะครับเราก็เห็นครับว่าเป็นไปอย่างที่มีข่าวก่อนหน้านี้เนาะอลิสันเบเกอร์ไม่ได้มาเฟอร์จิล ฟานไดค์ไม่ได้มาแอนดี้โรเบิร์ตสันยังเจ็บอยู่ ดาร์วิน นูนเยสแม้ว่าจะมีภาพซ้อมแล้วแต่ก็ยังไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเยนคล็อปจึงเปิดโอกาสให้บรรดาสำรอง หลายคนโดยเฉพาะในแนวรับเนี่ยลงเล่นโอ้โหเยอะแยะมาก เราได้เห็นคิวินเคเลเฮอร์ครับลงเฝ้าเสาครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยเป็นชอมาทิปกับโจโกเมสว้าว แกเห็นก็รู้เลยครับว่าสนุกแน่นอน <laughs> ลุ้นกันสนุกแน่นอนนะฮะแบ็กซ้ายก็เป็นซิมิกาสก็ยังมีเทรนต์อยู่ครับที่คอยปักหลักอยู่ ตรงกลางมีฟาบินโญ่ครับมีเจสมิลเนอร์ลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูล แล้วก็เคอร์ติสโจน ส่วนข้างหน้าครับโมซาร่าดิโกโชตาและบ๊อบบี้ฟิมิโน่ครับลงเล่นนัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วให้กับลิเวอร์พูลนะครับ เซาแธมป์ตันตกชั้นไปแล้วครับ ซึ่งโค้ชอย่างโรเบร์ตเลสก็คุมทีมเป็นนัดสุดท้ายเพราะว่าซีซั่นหน้าจะ ไม่ได้ทำงานต่อครับน่าจะเป็นรัสเซลมาร์ตินนะครับที่ย้ายมาจากสวอนซีคุมทีมเซาแธมป์ตันแทนนะครับ แต่ไอความที่มันไม่ต้องกดดันอะไรนั่นแหละครับ มันจึงทำให้ เกมมันเปิด แล้วถือว่าเป็นกำไรให้กับคนดู คือ2ประตูแรกของลิเวอร์พูลเนี่ยมาเร็วมากไม่ถึง15นาทีครับแล้วมันก็มาจาก วิธีการเข้าทำที่เราอยากจะเห็นอย่างเช่นลูกแรกครับก็คือการบีบขึ้นไปค่อยๆขยับขึ้นไป กดดันในแดนของคู่แข่ง ซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดความผิดพลาดจนได้ครับ ผู้เล่นเซาแธมป์ตันเคลียร์เข้ามาแล้วโชต้าก็โผล่เข้ามา ตรงนั้นพอดี แปง่ายๆเข้าไปเลยครับ มันคงบอกว่าเฮ้ยวิธีการที่มันคุ้นเคยของลิเวอร์พูล พอมันทำลงตัวแล้ว มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ ที่จะนำไปสู่ การฉกฉวยโอกาสการ แย่งชิงบอลกลับมาแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกหรือยิงประตูได้เลยอย่างโชต้าทำได้ หรือประตูที่2ก็สวยครับ คือเราไม่ค่อยเห็นการแทงบอลจากระยะไกลขนาดนั้นแบบแทงขึ้นมาแบบตรงๆนะฮะ แต่พอตั้งแต่เทรนต์ขยับมาเล่นเป็นตัวเปิดบอลใช่ไหมฮะไอ้ลูกแบบเนี้ยเห็นบ่อยครั้งครับแล้วก็แทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเข้าไป แล้วคราวนี้เทรนต์มาถึงฟาบินโญ่ให้กับบ๊อบบี้โอ้โหแล้วบ๊อบบี้ ก็ยังมีแบบความเป็นบ๊อบบี้อ่ะเนี่ย เครื่องหมายการค้าก็ยังมีลีลามีการโยกมีการสับหลอก ล้มระเนระนาดกันไป2คนใช่ไหมฮะแนวรับของเซาแธมป์ตันแล้วก็ยิงเข้าไป 2-0 เอาเข้าตรงๆนาทีนั้นเนี่ย มันแทบจะไม่มีแวบมาเลยครับว่า เซาแธมป์ตันจะยิง4ประตูรวดเลยเหรอ เป็นไปได้เหรอนะครับ แต่ถ้าเรามองถึงความเข้มข้นแล้วกันครับ คือเกมนี้มันเปิดอยู่แล้ว แล้วประกอบกับแนวรับของลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสำรองทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ครับ ไม่นานนัก5นาทีถัดมาเองครับนาทีที่19เซาแธมป์ตันก็ตีไข่แตก เจมส์วอร์ดพราวใช่ไหมฮะตูมเข้าไปลำเลียงจากทางด้านขวาแล้วก็ค่อยๆไหลมาไหลมาแล้วก็ แปผ่านมือของเคเลเฮอร์เข้าไป หรือถัดมาประตูตีเสมอมันก็เริ่มเห็นความผิดพลาดแล้ว ลิเวอร์พูลก็เสียบอลตรงกลางสนามแล้วก็โดนสวนทันทีครับ แล้วก็มีความเร็วของบรรดาเด็กๆหลายคนซึ่งเกมนี้เนี่ย สุเลมาน่าก็ต้องถูกชื่นชมนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมมี speed ความเร็วที่ดีแล้วพอมาดวลเดี่ยวกับทั้งชอมาทิปทั้งโจโกเมสสุเลมาน่าสามารถวัดได้ครับ มันจึงสามารถชิงเข้าสู่ในพื้นที่สุดท้ายหรือพื้นที่อันตรายได้ พอโดนตัดตรงกลางปุ๊บเปลี่ยนจากรับเป็นรุกกลับมาแล้วแทงทีเดียวครับ สุเลมาน่าก็ถึงบอลก่อน แล้วก็แปข้ามมือของเคเลเฮอร์เข้าไป 2-2 จนจบครึ่งแรก แบบ งงๆอยู่ ทั้งที่รูปเกมตอนแรกโอ้โหมันดูเหนือกว่านะครับ แต่ก็มาโดนตุบๆอ้าว 2-2 ไม่ทันไร ครึ่งหลังหนักเข้าไปอีกครับ เริ่มมาไม่ถึง3นาทีครับในครึ่งหลัง คือจังหวะที่ขึ้นเกมด้วยซ้ำไป แล้ว พยายามจะเข้าไปปั๊มบอลโดยเทรนต์นั่นแหละแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นผู้เล่นของเซาแธมป์ตันที่ได้ก่อนเลียนโก้ก็ตวัดยาวขึ้นมา แล้วมันมาถึงสุเลมาน่าที่ อยู่ในแดนตัวเองนะครับในการ speed ขึ้นมา คือผมรู้ว่าการยืนตำแหน่งของแนวรับทั้งเชอร์มาทิปทั้งโจโกเมส พยายามจะถอยเพื่อหาพื้นที่ที่มันเหมาะสมหรือในการตัดสินใจที่จะเข้าปะทะ แต่ความเร็วของสุเลมาน่ามันมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งตัดสินใจไม่ทันว่าจะเอายังไงจะเข้าหรือจะรอประคอง ไอ้คนที่จะรอประคองหรือคนไหนจะเข้ามาทิปโกเมสไม่มีการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นครับ แล้วมันก็มีพื้นที่ว่างแบบ โล่งมากๆครับ แล้วก็ปั่นโค้ง ซึ่งก็ต้องมองว่าการยืนตำแหน่งของเคเลเฮอร์มันดูเอียงๆไปหรือเปล่า ผมว่าลูกนี้แหละ ที่มันแบบอาจ จะรู้สึกแบบ มันน่าจะปวดกับวิธีการเล่นเกมรับทั้งระบบของลิเวอร์พูลในทีมชุดนี้นะในเกมที่เจอกับซาแธมป์ตัน 3-2 ไปครับ ไม่นาน 4-2 อีก คราวนี้เนี่ยบรรดาตัวสำรองลงมาแล้วครับ เฮนเดอร์สัน ดีอาร์ส เอเลียต คักโปลงมาแล้วครับ แต่โดนเพิ่ม อันนี้ก็ต้องรับผิดไปเต็มๆสำหรับเฮนเดอร์สัน กาจะเซตบอลขึ้นมาจ่ายบอลแบบง่ายๆครับโดนตัดดื้อๆอดัมอาร์มสตรองจี้เข้าไป แล้วก็ล่อเป้าเลยครับเลือกจริงเลย 4-2 คือทั้ง4ลูกอะโอเคครับมันค่อนข้างจะ ยากต่อการป้องกันเนาะ แต่ในมุมมองของเราเนี่ยมันก็ มันขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้เล่นด้วยแหละนะครับทั้งแนวรับคู่เซนฮาฟทั้งผู้รักษาประตู นะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลพวงที่มันต้องยอมรับให้ได้ 4-2 ไปแล้วครับ เป็นแบบ วันที่ entertain มากๆถ้าณเวลานั้นก็โดยเฉพาะฝั่งของเจ้าบ้าน entertain มากๆครับโอ้โหทิ้งท้ายด้วยการ ชนะลิเวอร์พูลก็สวยดีเหมือนกันนะครับต่อให้ตกชั้นในฐานะทีมบ๊วยก็ตาม แต่ลิเวอร์พูลก็มีก๊อก2มาอีกครับ แล้วประตู 4-3 นะครับผมชอบมาก การประสานงานทุกสิ่งอย่างมันเหมาะเจาะพอดีขึ้นมาถึงปึ้ง เอเลียตยกให้เทรนต์ตบเข้ามาตรงกลางแล้วคักโปก็ชาร์จจ่อๆมันเป็นวิธีการที่เขาทำแบบพื้นฐานครับแต่ทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะ 4-3 ถัดมาแป๊บเดียวครับ หลุยส์ ดิอาซเอาบอลลง นะฮะ ทำท่าว่าเหมือนจะออก ผู้เล่นของเซาแธมป์ตันยกมือประท้วงแต่ไม่ออกครับ เล่นต่อแล้วก็ให้ซาร่าแทงต่อนิดเดียวครับให้โชต้าอัดตุ้ม เข้าเลยฮะ คือลูกยากๆอยู่ๆก็เข้าซะอย่างนั้น4 เท่าในช่วงเวลาที่เหลืออีกเกือบ15 นาทีถึง20 นาทีได้ ก็พยายามบดนั่นแหละครับบดไปบดมาแต่ว่า สุดท้ายมันก็ ไม่มีประตูเพิ่มเติม แต่มันก็เป็น 4-4 ที่ ได้เห็น ความสนุกสนานแล้วกันครับถ้าเราไม่ได้ คิดอะไรมากกับเกมที่มันเปิดแบบนี้กับเกมที่ไม่ได้ส่งผลกระทบในเรื่องของอันดับหรือโควต้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆและเป็นเกมที่ได้อำลา โรเบโต ฟิมิโนอย่าง จริงจังด้วยการยิงประตูได้ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งเจมส์มิลเนอร์ครับที่ได้ลงสนามบทบาทสุดท้ายคือถอยมาเป็นแบ็กซ้ายด้วยซ้ำนะครับในตอนที่ซิมการ์นั้นโดนเปลี่ยนตัวออกไป ก็ยังเป็นทุกสิ่งอย่างครับในวัย37 ปีขอแค่ เยนคล็อปบอกมา มิลลี่พร้อมหมดบรรยากาศในช่วงหลังเกมอาจจะไม่ได้สะเทือนอารมณ์เหมือน เกมนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับแต่มันก็บ่งบอกแล้วว่า ทุกคนก็ ร่วมกันฝ่าฟันมาครับ มันถึงจุดที่มันต้องเปลี่ยนถ่ายและสำคัญคือ มันก็ต้องเดินไปข้างหน้าต่อไปครับ ซึ่งก็จะเป็นซัมเมอร์ที่สนุกสนานแน่นอน อย่างที่เยนคล็อปบอกไว้ตลอดครับว่าซัมเมอร์นี้ รับโทรศัพท์กันสนุกแน่ครับ สายไหม้แน่นอน แต่ถ้าเรามองสถานการณ์อื่นๆอย่างเช่นเกมที่ไบรตันใช่ไหมฮะที่ไปแพ้แอสตันวิลล่า ท้ายเกมจบเกมแล้วเนี่ยนะครับแฟนๆไบรตันก็ร้องปรบมือให้กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์รวมถึงมอยเซสไกเซโดด้วยครับมีช็อตที่ แม็กอลิสเตอร์นั้น น้ำตาไหลด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นซีนอารมณ์จริงๆแล้วเดชบี้ก็ นั่นแหละครับให้ทุกคนแบบปรบมือให้น้องหน่อย แล้วเดชบี้ก็ยอมรับนะครับพูดตรงไปตรงมาแล้วอาจจะเป็นนัดสุดท้ายแล้ว ของแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไกเซโด ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน ผมกำลังจะสื่อว่าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลสนุกแน่ครับกับการเสริมทัพ และคงจะเริ่มต้นโดยเร็วที่สุด ส่วนในโซนท้ายตารางขอแตะนิดนึงครับ เพราะมันก็สู้กันมันมากนอกจากสามแต้มที่ตกชั้นไปแล้วนะครับก่อน ลงสนามนัดสุดท้ายก็มี3ทีมใช่ไหมครับ ลีดส์เลสเตอร์เอเวอร์ตัน2ใน3นี้จะตกชั้น เงื่อนไขก็คืออย่างเอเวอร์ตันง่ายสุดก็คือต้องชนะบอร์นมัธ ส่วนเลสเตอร์ต้องชนะเวสต์แฮมครับและลุ้นไม่ให้เอเวอร์ตันชนะ ส่วนลีดส์เหมือนกันครับต้องชนะสเปอร์ก่อน ที่เหลือก็ลุ้นให้อีก2ทีมไม่ชนะ แต่ปรากฏว่าโอ้โหมันพลิกไปพลิกมาน่าสนใจ ลีดส์เนี่ยโอเคอาจจะยากหน่อยเพราะโดนสเปอร์เนี่ยล่อเป้าสุดสนานเลยครับจบเกมเนี่ยแพ้ไป 4-1 สู้อะไรไม่ได้เลย มีลูคัสมูราที่ยิงประตูได้ด้วยใช่ไหมฮะเกมอำลาของมูราด้วยสำหรับแฟนๆสเปอร์นะ แต่ระหว่างเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์เนี่ยสนุกครับ เพราะมีช่วงที่เอเวอร์ตันยังยิงไม่ได้แล้วเลสเตอร์ขึ้นนำครับฮาวิบาร์นส์อีกลูกหนึ่ง2ประตู คือนำไปก่อน 2-0 สำหรับเลสเตอร์คือถ้าเอเวอร์ตันยิงไม่ได้เนี่ย เลสเตอร์รอดเลยแต่พอมาถึงครึ่งหลังครับ ดูคูเร่ทำประตูสำคัญมากให้เอเวอร์ตัน นำแล้วก็รักษาสกอร์ได้ จนกระทั่งจบเกม เป็นอีกครั้งที่เอเวอร์ตันรอดตายครับ แล้วก็ยังรักษาสิทธิ์ในการเป็น1ใน6ทีมครับ ที่ตั้งแต่เริ่ม rebrand ในชื่อของพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยตกชั้นเลย นอกจากเอเวอร์ตันแล้วนะครับที่เหลือจะมีแมนยูไนเต็ดครับมีลิเวอร์พูลมี อาร์เซนอลมีสเปอร์มีเชลซี6ทีมนี้ครับตั้งแต่ rebrand มาเป็นชื่อของพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยตกชั้น ส่วนเลสเตอร์ ก็น่าเสียดายครับ สร้างความหวือหวาสร้างประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมาย รอบนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดพรีเมียร์ลีกเนี่ย9ฤดูกาลนะครับ และหนึ่งในนั้นคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2016 แต่ครั้งนี้โอ้ ไม่ไหวจริงๆครับไม่ทันจริงๆก็หวังว่าแล้วกันครับว่าจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้ นะที่เหลือเช่นเดียวกันครับทั้งลีดส์ทั้งซาแธมป์ตัน นะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยทีมน้องใหม่รอดหมดเลยนะครับ ฟูแล่มบอร์นมัธ นอตติงแฮมฟอเรสต์ เป็น3ทีมเก่าที่ตกชั้นหมดเลยครับ เลสเตอร์ลีดส์และซาแธมป์ตัน ส่วนอีก3ทีมขึ้นมาใหม่เรารู้หมดแล้วใช่ไหมฮะเบิร์นลีย์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและลูตันทาวน์ครับ คลาสสิกมาก เด็กยุค 80 ยุคต้น 90 น่าจะพอจำไม่ได้สำหรับ The Hatter นะฮะเดี๋ยวว่างเผื่อมีจังหวะดีๆเดี๋ยวเอาเรื่องของลูตันมาเล่าสู่กันฟัง นั่นคือบทสรุปครับของฤดูกาลนี้และก็นัดสุดท้ายของลิเวอร์พูล ที่เหลือ ช่วงปิดฤดูกาลก็ลุ้นครับในเรื่องของตลาดซื้อขายแต่ถ้าในถ้วยหลักยังมี FA Cup นัดชิงยังมี UEFA Champions League นัดชิง ซึ่งก็จะหยิบยกเรื่องราวเล่าหลังเกมเอามาเสิร์ฟให้ทุกคนเหมือนเดิมนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เหมือนเดิมนะครับทางช่อง YakDD นะครับแล้วก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตรงนี้ครับก็มีช่องทางฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ